ภูมิใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนต่างประเทศต่างๆก็ส่งของเข้ามานะอย่างอิตาลีนี่เราวันนี้เราได้มิสไทยอิตาลีนะคะนำทีมมาเลยนะคะของมาจากอิตาลีแท้ๆเลยไม่รักกันจริงคงไม่เอามาประมูลนะปรบมือให้ทางมิสอิตาลีหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็จากอาจารย์รินของเรานะคะนำเทียนมหามงคล7สีซึ่งในโลกนี้หาไม่ได้เลยค่ะจากการที่ไปรอยเคาะจาก แม่น้ำคงคาประเทศอินเดียค่ะมาด้วยนะคะวันนี้ปรบมือเลยค่ะ นะคะแล้วก็มีผ้าโบราณพันปีจากเกาะลอมบอก เคยเห็นไหมไม่มีวันนี้มีนะคะจากภัตตาคารฮายาชิก็ให้ผ้าทอโบราณมาด้วยเยอะคือถ้าพูดกันวันนี้1 ชั่วโมงไม่ได้ประมูลกันละนะคะต่อไปนี้นะคะทุกท่านก็มีสิทธิ์ประมูลไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องเด็กๆนะเรามีตุ๊กตา teddy bear ด้วยชอบไหมถ้าชอบเด็กๆปรบมือเลยค่ะมีประมูลให้ค่ะ นะคะแล้วของมากมายนะคะของมากมายนะคะเป็นมหามงคลทั้งนั้นเลยนะคะแนนต้องขอกราบพระคุณทุกท่านเลยนะคะดีใจจังเลยค่ะที่วันนี้เนี่ยยังคิดว่าทีแรกเนี่ยเป็นวันหยุดกลัวคนจะไม่มางานปรากฏว่าเพื่อนฝูงก็มาเยอะพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะก็ปลาบปลื้มใจค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะวันนี้คือแนนก็สคริปต์สดนะคะพูดเองเลยว่าตัวเองก็เป็นพิธีกรอยู่แล้วนะคะก็พูดจากใจคิดอะไรเราก็พูดอย่างนั้นนะคะวันนี้ปลาบปลื้มใจมากค่ะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะในโลกนี้นะคะคุ้มครองทุกท่านที่มาในงานการกุศลครั้งนี้ค่ะเราช่วยกันนะคะเพื่อเด็กพิการค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้ณเวลาต่อจากนี้ไปนะครับน้องโดด
ตื่นเต้นแล้วครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
หัวใจ ใช่ครับ
ครับ
หัวใจเต้นตุบตับตุบตับแล้วนะครับเพราะน้องๆที่จะถือของขึ้นบนเวทีตรงนี้นะครับ
Des gouttes de couleur et d'odeur poivrée, poivrée. Coule sur son sein. Des gouttes de couleur et d'odeur sucrée, sucrée. Coule sur ses reins. Des gouttes de couleur et d'odeur fruitée, fruitée. Coule sur sa bouche, coule sur sa bouche.
เขาเรียกว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ในตัวก็จะให้ประมูลได้เลย
ครับ นะครับแบบสดๆเลย
แน่นอนนะแต่เริ่มแรกวันนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะสะสมนะครับเครื่องปั้นดินเผานะจากอิตาลีนะครับโดย
ครับ ครับ
น้องจูเลียสนะครับมิสอิตาลีคนนี้นะครับมาดังในบ้านเรานะเพราะเป็นลูกครึ่งคุณแม่เป็นชาวเจียงใหม่เจ้า
ครับ
คุณพ่อเป็นชาว
4,999 นะครับผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากนะครับ
ครับ จูเลียสโชว์ด้านหน้าเวทีเลยนะครับ
ครับ
อ้าวต่อไปเลยครับ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นหนุ่มหล่อนะครับนะฮะแน่นอนครับเป็นรูปปั้นนะครับพระแม่มาเรียโบราณสมัยพันปีนะครับจากอิตาลีเลย
รู้สึกว่าของคู่กันเลยนะ
ครับสังเกตได้ว่าที่ขึ้นไปพร้อมกันนี่คือหุ่นพระแม่มาเรียและพระเยซูเนี่ยมีความหมายที่สอดคล้องกัน
ครับผม ครับ
นะครับ
ใครประมูลครั้งนี้ไปได้ก็คือจะแยกได้เหรอแยกประมูลได้ไหม
ผมว่านะถ้าอยากจะให้สวยจริงๆต้องประมูลทั้งสองชิ้นพร้อมกัน
ทั้งคู่เลย ครับผมนะฮะ
นะครับ สังเกตนะครับสร้อยคอ
โอ้อีกท่านหนึ่งมี
นะครับ ครับ
ของที่ระลึกเป็นกำแพงเมืองจีนนะฮะราคาเริ่มต้นที่499 บาทครับ
ครับ ครับ เริ่มต้นที่เดี๋ยวผมต้องถามนิดนึงนะฮะ
ครับผมนะฮะนี่เป็นนางแบบกิตติมศักดิ์เลยนะครับ
และปีล่าสุดด้วย 2012 นะครับ
นะครับนี่เขาเรียกว่าผู้หญิงเก่งนะยุคนี้ผู้หญิงมาแรงนะ
ครับ
เราก็ตกกระป๋องดีเนาะใช่ เราก็ยังทำหน้าที่อยู่ต่อนะครับเอาชิ้นต่อไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะใครที่จะยกและประมูลบอกได้เลยว่าสินค้า
ครับ ครับ
พระสังฆจายนะครับ ไม้แกะสลัก โอ้โหฝีมือจริงๆนะเนี่ย นะ
นะฮะก็เป็น
ราคาเริ่มต้นที่
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับสำหรับรูปปั้นนะครับพระสังฆจาย
ไม้แกะสลัก
เป็นไม้แกะสลักด้วย
4,000 4,000
นะครับก็เป็น
เริ่มต้น
4,000
3,999 บาทนะ
3,999
ได้ได้
ฮะ
ครับ
Il parlait pas français. Il adorait rêver. Il me
ใส่จะได้เป็นเจ้าของแน่ๆเลยครับ
เอามาแล้วครับมาแล้วยกมาอีกทีนะมี 59 59สู้อีกสู้อีกยังสู้อยู่ครับเท่าไหร่ครับ
ยกอีกรอบนึง 6,000 เท่าไหร่
6,500
6,500ครับ 6,500แล้วครับ
6,500 6,500
7,000
7,000
คุณเก๋สู้ครับคุณเก๋บอก 7,000 เลยครับ
7,000
โอ้โหนายแบบของเราคุณอย่าเพิ่งเป็นลมนะตอนนี้
นี่ไม่ได้ประมูลนายแบบนะนายแบบไม่ต้องห่วงประมูลภาพ
งานก่อน นี่คุณเก๋บอกงั้นเดี๋ยวแถมเจ้าของถ้าถึงหมื่นอ่ะ 7,000 ครั้งที่สองครับ
ครับ
7,000 ครั้งที่
น้องโดมประกาศ
จัดครั้งที่ 3 เรียบร้อย
3 ปรบมือ
โอ้โห
ครับ
ค่ะน้อง
ขอบคุณนะ
มา
คุณเก๋นะครับ
คุณเก๋เป็นเจ้าของ
คุณเก๋ค่ะคุณเก๋
ชิ้นนี้ไปเลยนะครับ
ปรบมือเลยค่ะข้างนู้นเลยค่ะกล้องค่ะ
แล้วคุณเก๋ไปถามที่ศาลอาญาใต้นะครับว่ามีกี่ชิ้นในประเทศไทย
ครับ
ในแบบนางแบบจะมีใบส่งของประธานเจ้าหน้าที่มูลนิธิเชิญเลยค่ะเก็บตังค่ะ
นะครับถามเลยนะครับ ครับ โอ้สุดยอดเลยนะที่
คือเขาบอกคุณแนนมาช่วยหน่อย
เป็นผู้หญิงดีเด่นสำหรับปีนี้
แผนกหาตังค์
เป็นนักธุรกิจดีเด่นอีกนะครับ
นี่แหละครับ
อันนี้มาจากบันดุ
มองลำบากเหมือนกันครับต้องถามพี่แนนซี่
อ๋อบันดุง
งเนี่ยเป็นเผ่าของซุนด้าเนี่ยเป็นเผ่าพื้นเมือง 2,000 กว่าปีเราเคยดูเรื่องมนุษย์หินโกนีเรียนจายาใช่ไหมอันนี้นี่แหละมาจากเกาะบันดุงนะคะเป็นอังกะรุงโบราณเชื่อว่า
อ๋อ อ้าวเห็นไหม
คนที่มีดนตรีในหัวใจการแสดงในหัวใจถ้าได้แล้วเนี่ยจะทำ
ครับ
เอาสาวสวยเครื่องดนตรีแบบนี้มันต้องแพงนะ
อนาคต 999 บาท
โอ้โหนี่
Comme une chose forte qui déséquilibre nos corps.
ตัวละ599นะแล้วหนู
สองตัวก็ เกือบ
เกือบพัน
1,200 อ่ะ
เอา 1,200 โอ้โหเพิ่ม2
1,200
บาทคุณพี่ไม่ต้องทอนใช่ไหมโอเค
1,200
อ้าวมีใคร
1,200 บาททั้งคู่
มีใครจะสู้ไหมครับมีครับหมายเลข95
ให้อีก
1,300ครับ 1,300 ครับ
1,300 บาทนะหมายเลข 90หมาย อ๋อ
1,800 1,800ไปแล้วตอนนี้
ไม่เอาตามเลขหนูเหรอเลข17ก็พัน น้องดองหายใจสองเฮือกให้เลย
และ 3,100
เอาหมายเลข 17
มาแล้ว 3,100 ยังครับ
มี
3,500เลยครับโอ้โหผมอุตส่าห์พูดเบาๆแล้วนะเด็กๆเขายังปรึกษากันอยู่นะคุณพี่ใจเย็นๆ
3,500 ครับ หนู นี่ น้องขาน้องยอมยังคะ
หมายเลข เอาปรึกษา
ยังไม่ยอมใช่ไหมคะ
อันนี้นี่นะสุดยอดของมวลสารจตุคามรามเทพและบุรพุทโธเป็นองค์เจดีย์มหาเจดีย์ที่บุรพุทโธนะเดินพร้อมกันเลย
ครับ
ทั้งชุดสามองค์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ สามองค์นะคะองค์แรกมีพระพิฆเนศนะ
ครับ
ครับ
คะทำจากดินภูเขาไฟของบุรพุทโธนะคะองค์ที่สองเนี่ยก็จะเป็นสถูปข้างในมีพระพุทธรูปนะคะจำลองเจดีย์บุรพุทโธมานะคะแล้วก็
ครับ ครับ
จะมีมหาสถานเจดีย์บุรพุทโธนะคะเพราะฉะนั้นของชุดนี้จะมี5ชิ้นอันนี้เป็นองค์สถูปนะเปิดออกมาข้างในเป็นพระพุทธรูปค่ะเปิดได้นะคะ
ครับ อ๋อเปิดสถูป
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก599ไม่ทราบเมื่อกี้คนไหนคะ
เบอร์ไหนครับ
700 ใช่ไหมคะ
เบอร์ 8 700
700เบอร์8 ค่ะ
เบอร์ 100จะเอา999ครับสถูปนะครับ
นะ
999
999 ค่ะ
999 นะครับ
1,100ค่ะคุณพี่มาดามค่ะ
สถูปนะครับ
1,200ค่ะ ถ้าเป็นเวทีแนนจะเห็นไงถ้าล่างๆไม่ค่อยเห็น
ครับผม
ค่ะ1,200นะพี่เนาะ อ่ะ
หมายเลข 8,200 ครับ
1,300 1,300
หมายเลข13 บอก 1,300 ครับ นะฮะหมายเลข8ขอ
อ่ะหนูเดินโชว์เลยลูก
1,400 บาทนะครับหมายเลข 8,400 บาท
เดินโชว์
僕は君の肌が大好きだ。愛してる。君を求めてやまない。愛してるよ。
จริงๆนะคะ
3,500 ครับ 3,600 ครับผมว่าภาพนี้ไป
เอา
โอ้ค่ะเดี๋ยวไป
สู่ประมาณ 12,000
นะครับ
ดูชื่อศิลปินนะคะเพราะว่าศิลปินนี่ 3,700
3,700แล้วครับ 3,800 ครับ
3,800 ค่ะ
3,900ครับ
4,000 โอ้โหสนุก
4,000
อ๋อ
จริงๆค่ะได้ทั้งความสนุกได้ทั้งบุญนะคะ
แบ่งคนละครึ่ง
ครับผม
ปลื้มใจค่ะ
ภาพนะฮะ
เป็นเจ้าของหรือไม่
4,000 ครั้งที่ 3 ครับ
ครั้งที่ 3 ยินดีด้วยนะคะท่านได้ไก่นำโชคไปครอบครองนะคะกลับไปก็ขอให้โชคดีโชคดีตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะเพราะได้ไก่แล้วขอบคุณค่ะ
โอ้โห หมายเลข 18 นะครับ หมายเลข 18ครับลูก นะครับ
君を求めてやまない。
ค่ะตอนนี้นะคะปิ่นก็อยู่กับผู้ร่วมประมูลนะคะในงานวันนี้นะคะ ก็อยู่กับเบอร์8นะคะอันนี้คุณอะไรเอ่ย
คุณของและดูแลน้อง
อรนุชค่ะ
ค่ะก็คุณอรนุชนะคะ วันนี้ได้มาร่วมประมูลไปทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
3 ชิ้นค่ะ
แต่ได้มากี่ชิ้นคะ
1 ชิ้น <laughs>
ได้มา1ชิ้นนะคะ ก็ประมูลเป็นอะไรเอ่ย
ทุกท่านไปที่
เศียร พระพุทธเจ้า
อ๋อ
นะฮะที่เรา
เศียรพระพุทธเจ้าค่ะ
นั่นก็จะเป็นเศียรพระพุทธเจ้านะคะ ก็ที่คุณอรุณได้ประมูลไปนะคะ แล้วทำไมถึงได้มาร่วมงานนี้คะ
เจ้าหน้าที่
ต้องการ
เรานะ
เห็นมี มอบโชคให้น้องพิการนะคะค่ะ
ค่ะ ก็มาร่วมทำบุญกันให้กับน้องพิการของเรานะคะ
ลง
แล้วจะอยู่ถึงจบงานเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวคุณอนุชนะคะ ก็จะอยู่นะคะ แล้วก็ร่วมประมูลนะคะ กับเราไปด้วยกันจนถึงจบรายการเลย แต่ถ้าไงแล้วเดี๋ยวปิ่นพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับท่านประมูลท่านต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะปิ่นก็อยู่กับผู้ประมูลนะคะ หมายเลข 47 ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนี่คุณอะไรคะ
สมชายพระหุนรัตน์ครับ
ค่ะโอ้โหเห็นมองด้านข้างนะคะรู้สึกว่าได้ประมูลมาของมาหลายชิ้นเลยอันนี้ได้ประมูลได้อะไรไปบ้างคะ
มีพระพุทธรูปสององค์นะฮะปางนี้องค์หนึ่ง
ไหนอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยว้าว
อันนี้ปางนี้องค์หนึ่ง
ค่ะสวยมากๆเลยเนาะอันนี้
องค์หนึ่งนะ
ค่ะ ก็มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ พระพุทธรูปอีกเหมือนกัน อยู่ในรังเนี้ยอยู่ในรังพระพุทธรูปเหมือนกันเนี่ย
อันนี้ถือว่า ค่อนข้างเยอะมากๆเลยประมูลไปหลายชิ้นเลยนะคะ
แล้วก็ชุดแมวทั้งชุดเลย
ชุดแมวทั้งชุด
ชุดแมวทั้งชุดเลยครับแมว ส่วนจานอิตาลีอยู่ข้างล่าง จานอิตาลีอยู่ข้างล่าง
ไม่ แล้วคุณความรู้สึกวันนี้ทำไมถึงประมูลโหตั้งหลายชิ้นอย่างนี้คะคุณสมชาย
ผมชอบสะสมพระพุทธรูป แล้วก็ที่บ้านชอบเลี้ยงแมว <laughs> ก็เลยประมูลแมวแล้วชอบสะสมจาน ไปต่างประเทศก็จะผสมพวกนี้จานก็เลยประมูลในสิ่งที่อยากได้ ครับ
ถือว่ามาร่วมทำบุญให้กับน้องพิการของเราด้วยกัน
สิ่งสำคัญไม่เกี่ยวเขาอยากได้หรอกได้ทำบุญด้วยครับมีความสุข ที่ได้ทำบุญกับเด็กพิการครับ
ค่ะถ้ายังไงก็อยากให้คุณสมชายค่ะช่วยฝากท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะให้เชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญให้กับน้องพิการของเราค่ะ
ครับถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ที่มาช่วยโรงเรียนศรีสังวาลนะครับเพราะว่ารายได้นั้นเขานำไปช่วยเด็กพิการนะครับคนที่คิดว่าตัวเองนั้นมีเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับเราคิดว่ามาทำเพื่อเด็กพิการจะดีที่สุดแล้วก็โรงเรียนศรีสังวาลนั้นเป็นโรงเรียนที่เขาช่วยกับเด็กที่มีปัญหาทางพิการนะครับแล้วก็ถือกิจกรรมดีๆแบบนี้